View Camp สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งวันนะฮะ วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ใหม่ฮะ ปลูกบ้านให้แม่อยู่นะครับ พอดีที่ดินหลังบ้านผมยังมีที่ดินเหลืออยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาปลูกบ้านให้คุณแม่ผมนะครับ คุณแม่ผมก็อายุเยอะแล้วล่ะ อยากให้แกอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวเรามาปลูกบ้าน ให้แกอยู่ แล้วลองมาดูสิครับว่าต้นทุนในการที่เราจะปลูกบ้านหลังนี้ใช้เงินกี่บาท ลองรับชม เดี๋ยวเราก็จะปรับพื้นให้หมดเลยฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาโครงนี้ออกนะครับ แล้วก็เอาเรือออก เดี๋ยวเราก็จะทำโครงขึ้นไปใหม่นะครับ อันนี้เราก็ปรับปรุงภูมิทัศน์ใหม่นะครับทำถนนให้สะอาด แล้วก็ทำบริเวณให้ดูไม่รกชัดนะครับ เราเมื่อก่อนเนี่ยรกมากเลยฮะ ก็ไม่ได้มีใครใช้ประโยชน์ในที่ตรงนี้นิดนึงนะครับเขาก็อยากจะให้ผมอะช่วยมาปลูกบ้านให้เขาหน่อยนะครับ เพราะว่าชั่วโมงนี้เศรษฐกิจแบบนี้ครับข้าวของแพงมากเลยทีเดียว ถ้าให้ผู้รับเหมาเข้ามาทำหลายแสนทีเดียวครับ ยิ่งเรียบร้อยฮะ before and after ตอนนี้ก็เสร็จแล้วฮะ ถนนโดนเข้าไปสองคันนะครับ หินคุกราคา สองพันสี่ร้อย นะครับสองคันปรับเรียบร้อยเพราะเราจ้างแมคโครมาแล้วนะครับ แล้วก็หินนี่ก็โดนเข้าไปพันแปดตอนนี้ของแพงหมดเลยฮะ นี่เราก็เคลียร์กองขยะอะไรนี่เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะทำเป็นเอาไปทิ้งอ่าตัวนี้ก็คือจะเอาออกฮะแต่ว่าเป็นพวกหญ้าพวกอะไรเงี้ย พวกกิ่งไม้และเศษวัชพืชเนี่ยฮะจ้างเขาเอาออกเขาเอาคันละ หนึ่งพัน บาททีเดียว ก็โอเค น้องเบาก็อาสาลงไปวางรองที่จะทำเป็นบ่อเกอะบ่อซึมให้เลย ก็สุดยอด เรามาเริ่มลงมือทำกันนะครับ นี่เราฝังรองมันขนาดหนึ่ง หนึ่งเมตรนะครับ สี่รอง โอเคเรียบร้อยแล้ว
กว้างดี อืมกว้างดี
ก็อิฐตีผังนะครับ เพราะว่าเราจะทำเป็นระบบลีนนะครับ ก็ดึงระยะดึงแนวได้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก่ออิฐเป็นแบบเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปูไวเมดหนาประมาณสี่มิลฮะ แล้วก็ใช้ซีแพคมาทำเป็นบ้านน็อกดาวน์เล็กๆ ราคาไม่แพงนะครับ เอาไว้ให้แม่อยู่ครับ อันนี้เราก็ลงมือเองเลยครับกับน้องๆที่บ้านมาช่วยกันครับ แต่เรือก็ยังทำอยู่นะครับเรือตอนนี้ก็ทำอยู่กันมาสองคนสามคนกับผมด้วยเนี่ยแหละครับ ก็ช่วยๆกันยังไงก็เนี่ยเดี๋ยวเราจะเทพื้นครับขณะนี้ก็เอาทรายโถมฮะมาโถมกับวัสดุแล้วนะฮะแล้วเราก็จะทำการปรับอัดเอาน้ำฉีดอัดให้แน่นเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไวเมดปูนแล้วก็เอาซีแพคลงทำเป็นลีนขนาดใหญ่นะครับ อันนี้เรือเราก็ยังอยู่เนี่ยแต่อย่าเรือนี้ฮะเดี๋ยวเราจะต้องขนออกและย้ายโครงออกทั้งหมดครับ ย้ายย้ายฮะคอนเทนต์ตกลงจะทำเรือหรือจะทำบ้านกันแน่ อ่าฝากติดตามครับ ครับวันนี้วันหวยออกฮะวันที่สิบหก พฤษภาฮะอันนี้ก็ฝนก็ตกลงมาปล่อยๆนะก็มาทำบ้านให้แม่อยู่กัน กับพี่นะครับแกก็เลยมาคุยกับผม ว่าเอออยากจะได้บ้านสักหลังเล็กๆราคาต้นทุนแบบเบาๆผมก็เลยวางแผนไว้ฮะเขาไปก็เคาะมาก็เจอค่าแรงไปหลายแสนอยู่นะฮะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราลองมาทำกันดูสิครับว่า เราจะปลูกบ้านให้แม่กับพี่สาวอยู่เนี่ยหมดงบประมาณไปเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมลงงานไปทั้งหมด สามวันแล้วนะฮะกับ clearing clearing พื้นที่ผมก็ clearing ไปแล้วฮะเมื่อก่อนนี้ก็คือเป็นป่ารกๆเลยฮะ รกขนาดนี้นะครับดูสิฮะเยอะจริงๆที่ผมเอาเรือมาทำนะครับแต่คอนเทนต์เรือผมก็ยังทำอยู่นะครับแต่คราวนี้เดี๋ยวผมจะ มาทำเป็นสองคลิปเลยนะฮะคลิปหนึ่งก็เป็นสร้างบ้านให้แม่อยู่ครับทำบ้านให้แม่อยู่นี่ราคาเท่าไหร่ แต่เรือเราก็จะไปต่อนะๆที่รับชม ช่อง View Camp เรื่องเกี่ยวกับเรือนะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปต่อเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับนี้ผมคว่ำเรือแล้วนะฮะครับตอนนี้เราก็ก่อแบบนะฮะตอนนี้เราก็สร้างแบบขึ้นมาก่อน นะครับเริ่มสร้างแบบขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราก็ จะปรับพื้นที่ข้างในฮะแล้วอัดแน่นด้วยวัสดุแล้วก็เอา ทรายขี้เป็ดลงไปฮะแล้วก็เทไวเมดแล้วไปเป็นลีนไปฮะอันนี้เราก็จะทำเป็นบ้านน็อกดาวน์ เล็กๆนะครับน้ำหนักเบาๆไม่ได้ น้ำหนักอะไรมากนะฮะก็เลยลองลองดูฮะเดี๋ยวเราลองมารับชมดูนะครับว่า จะเป็นยังไงฮะ ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราต้องย้ายโครงนี้ออกหมดเลยฮะแล้วก็ย้ายเรือออกอีก ทรายกับเหล็กก็เข้ามาส่งให้แล้วนะครับก็โอเคใช้กอวาไนท์เลยดีกว่า ขณะนี้เราก็นำเรือออกจากอู่ที่เราทำไว้นะครับเดี๋ยวเราจะ มาตีผังกันใหม่แล้วก็มาทำโครงสร้างนะครับปลูกบ้านให้แม่อยู่นะครับนี่เอาเรือออกไปแล้ว ในลำโครงไว้ฮะเดี๋ยวเราจะยกทั้งโครงนี้ไปเลยฮะ นี่เรือออกไปอยู่นู่นครับ เดี๋ยวเราจะยกโครงนี้ไปตรงนู้นฮะพอดี ต้องใช้พื้นที่ตรงนี้ปลูกบ้านนะฮะอันนี้ ภาพที่ยังไม่ได้ย้ายนะครับอันนี้เรือย้ายนี่แล้ว เรือเราย้ายนี่แล้วฮะนี่ขัดท้องเรืออยู่นะฮะแต่ยังไม่เสร็จ สีสีขัด เราก็จะดีดโครงไม้โครงเหล็กนี้ขึ้นฮะ คอยดูบนเหล็กนะอยู่บนเหล็กบ้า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  ครับขณะนี้เราก็ย้ายโครงไปนู่นแล้วฮะอันนี้เราก็เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยนะฮะ เราวางไวเมดเรียบร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเท ย้ายไปนู่นฮะเรืออยู่นี่ครับรถบ้านอยู่นู่นครับ ย้ายหมดเลย
ดูน้องชายทำงานดู ผลงานน้องชายฉัน
ผมว่าซื้อ ซี แพ็ค มาเทเนี่ยก็สะดวกดีฮะแต่ถ้าผสมเนี่ยเหนื่อยเอาการแล้วก็ใช้คนเยอะทีเดียว ปูนนี้ผมใช้ strength อยู่ที่ สองแปดศูนย์ นะครับผมสั่งมา แปด คิว คิวหนึ่งก็อยู่ประมาณที่ สองพันแปดร้อย กับ สองพันเก้าร้อย นะครับแต่ถ้าเป็นรถโม่ใหญ่เนี่ยอยู่ที่คิวละ หนึ่งพันเก้าร้อย เองครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราก็มาเทพื้นด้านข้างอีกเดี๋ยวตีแบบเทพื้นด้านข้าง ใช้ให้หมดเลยฮะอันนี้เราเทปูนปูนไปเรียบร้อยแล้ว นี่ก็ลุยกับน้องเขาสองคน นะฮะแล้วก็เนี่ยกระไดแล้วเทพื้นปูนระวังไวเมดไปแล้วฮะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเทพื้นปูนไปอีกด้วยขั้นตอนต่อไปก็คือขึ้นโครงหลังคานะครับ เหล็กเราซื้อมาแล้วฮะเหล็กเราซื้อกองมาแล้ว นี่เราเสกเราใช้เหล็กหนานะครับใช้เหล็กกาวไนด้วยฮะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นงาน ในวันพรุ่งนี้นี่ก็เราก็จะปรับพื้นที่เรียบร้อยวันนี้ก็เทพื้นปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เราโดนปูนของ โม่เล็กนะฮะโดนไปทั้งหมดแปดคิวฮะ แปดคิว เราอยู่ประมาณนี้ คนนี้ชื่อเต่าฮะเพื่อนผมสมัยตอนเรียนมัธยมฮะเขาก็มาช่วยผมอีกแรงหนึ่งเราก็มาดูแบบกันนะฮะว่าเราจะทำแบบไหนยังไงขั้นตอนเป็นแบบไหนก็เลยมาถอดแบบกัน ตามแบบนั้นเลยนะ การปลูกบ้านในครั้งนี้นะครับเราก็มีแบบนะครับเราจะทำตามแบบที่เราวางไว้แล้วก็ผลงานก็จะออกมาตามแบบเราไม่ได้ทำซีซัวนะครับเราก็จะทำให้ถูกต้องทีเดียว พอเราวางแผนอ่านแบบกันเข้าใจเราก็เริ่มวัดระยะนะฮะแล้วก็ส่วนต่างๆของแบบว่ามีความกว้างความยาวขนาดไหนก็วัดตามสเกลที่แบบกำหนดมาเลยทีเดียว
ต้นเนี้ยเตี้ยเลย
อันนี้จะสูง
นะ
แต่ระดับน้ำอันนี้จะสูง ครับตอนนี้ก็วางเสาไปเรียบร้อยประมาณนี้แล้วฮะเดี๋ยวเราก็จะมาเร่งขึ้นโครงหลังคากันนะ ตอนนี้อยู่บนเสากับเพื่อนครับ ก็จะต้องหาระดับน้ำให้ได้ระดับนะฮะแล้วก็ดิ่งฉากให้ตรงถ้าเราไม่ได้ดิ่งได้ฉากเนี่ยงานผลงานก็จะออกมาเป๋จะเบี้ยวจะไม่ได้ระดับจะ ปูกระเบื้องก็จะโค้งไปผนังก็จะบิดมาเนี่ยฮะมันก็จะไม่ลง step หรือลงล็อกแนวที่เราวางไว้นะครับก็คือทำงานไม่ ไม่เป็นระเบียบนะครับเราก็ไม่หนีครูนะครับครูเราคือดิ่งฉากและระดับน้ำนะครับถ้าหนีพวกนี้นะฮะเราเสร็จแน่เลยฮะไปไม่เป็นแน่ๆเลยครับผมก็ต้องเช็คให้ละเอียดอีกทีนึงครับทั้งด้านบนด้านล่างกับเพื่อนผมเนี่ยครับพยายามเช็คให้ถูกต้องฮะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าไปแล้วเนี่ยเราจะไปไม่เป็นแล้วก็จะจบไม่ลงทีเดียว ครับ ตอนนี้เราก็ใช้เครื่องครับมาดูว่าเสาเราตรงได้ฉากได้ดิ่งไหมครับตอนนี้เราก็ลองเช็คดูแล้ว ก็ถือว่าตอนนี้ก็ผ่านนะครับ ตอนนี้ตรงไหมเอ่ย
ครับ
ตรงนะ
ครับ
ลองดูซิ อ่าตรงนี้ถือว่าผ่านนะครับตอนนี้ตรงเป๊ะเลย หน้านี้ได้ฉากนะครับได้ดิ่งด้วยโอเค นี่เราก็ใช้เครื่องวัดตัวนู้นนะครับ
เออกดไปแล้ว
เอาเสมอหัวป่ะ ใส่ท้ายไหมถังเยอะไหม หน้าเท่าไหร่ สิบ เอาโชว์ด้านหน้าป่ะวะ ฮะ เท่าไหร่ หลับเมตร หกเซนด้านหน้า อ้าวโว้ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ฮะน้องๆเขาก็หยุดพอดีก็เลยไปขอแรงมาช่วยกันหน่อยฮะหลังจากการที่เราไปเลือกตั้งเสร็จแล้วนะครับเราก็มาช่วยกันยกหลังคาเพราะถ้ายกคนเดียวเนี่ยคงขึ้นคนเดียวไม่ไหวแน่ๆเลยครับเพราะว่ามันยาวและทั้งหนักนะครับก็เลยรบกวนน้องๆฮะเนี่ยหลังคาเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมามุงขึ้นกันนะฮะเดี๋ยวก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับว่าบ้านแม่ของผมเนี่ยเสร็จออกมาแล้วราคาเท่าไหร่และจะสวยหรือไม่นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับช่วงนี้ก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับครับขณะนี้ก็สั่งปูนมาส่งแล้วนะฮะหนึ่งหนึ่งคิวหนึ่งตันนะนะยี่สิบลูกฮะ ที พี ไอ เขียวกับอิฐบล็อก เพื่อที่จะมาก่อวันนี้ของมาส่งแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาทำการ ก่อผนังบ้านทำบ้านให้แม่อยู่นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมนะครับอันนี้ท้องฟ้าสวยใสมากเลยครับวันนี้ บรรยากาศดีครับเมื่อวานนี้ฝนตกขึ้นงานลำบากหลังคาเลยยังไม่เสร็จครับต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ View Camp เนี่ยก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ View Camp ลาไปก่อนสวัสดีครับ